Novel Voice Channel นิยายวาย by Star สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพและสาวกสตาร์ทุกท่าน คุณกำลังอยู่ใน Novel Voice Channel กับพลอยอีกเช่นเคยค่ะ ก็วันนี้เรามาต่อกันในทาสเมียบทที่ 3 part ที่ 2 ค่ะ เป็น part สุดท้ายของบทที่ 3 นะคะ ก็ความเดิมตอนที่แล้ว พี่ Seuatai ถูกใครบางคนพบตัวแล้วนะคะ ว่าอยู่กับน้องตาเหิน เรามาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงต่อไป เอ๊ะต้องเรียกพี่ตาสิ เพราะว่าพี่ตาเนี่ยเขาอายุมากกว่าพี่เสือนะคะ ก็ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ บิ๊กไบค์คันหรูถูกใช้งานอีกครั้งในช่วงเวลาเย็นๆ แต่คราวนี้มีผู้ซ้อนท้ายคนขับนั่งกอดเอวหนาแน่นด้วยความกลัว ชั่วชีวิตของตาเหินเคยนั่งแต่วินมอเตอร์ไซค์ จู่ๆได้มานั่งรถคันใหญ่ที่พุ่งด้วยความเร็วขนาดนี้ มันตั้งตัวไม่ทันจริงๆ หน้าหวานซบลงบนหลังกว้างอย่างหาที่พึ่งพิง ถ้ารู้ว่าจะน่ากลัวขนาดนี้ไม่หลงกลเชื่อคำล่อลวงของอีกคนหรอก ไหนว่าจะพาเขาไปซื้อน้ำดื่มที่ร้านใกล้ๆ นี่เลยห้องมาหลายกิโลแล้ว มันใกล้ตรงไหนกัน ช้าหน่อยสิครับ ผมกลัว เขาเอ่ยด้วยเสียงสั่นพร้อมหลับตาปี ใกล้ถึงแล้วคนดี คุณพูดแบบนี้มา3 ครั้งแล้วนะ แล้วครับ เสือจำไม่ได้เลย ไอ้คนหลอกลวง ตาเหินอยากจะร้องไห้ให้ขาดใจตายตรงนี้ อยากจะทุบร่างสูงที่กำลังขับรถอยู่ แต่ก็สงสารกลัวว่าอีกคนจะเจ็บ เลยได้แต่กอดกระชับวงแขนให้แน่นขึ้น เพื่อความอบอุ่นใจว่าเขาจะไม่ปลิวตกไปคนเดียว Seuatai ผ่อนความเร็วลงเมื่อรถเคลื่อนเข้าไปในวัดที่รู้จักกันเฉพาะคนพื้นที่ เขาจอดมันไว้ใต้ต้นไทรต้นใหญ่ จูงมือเล็กๆของคนที่ยืนงงอยู่ให้เดินตามเข้าไปด้านใน มาซื้อน้ำอะไรที่นี่ครับ น้ำมนต์เหรอ ตาเหินถามด้วยความใส่ซื่อให้คนหน้าด้านอมยิ้มขบขัน <laughs> เปล่า ผมจะไปธุระน่ะ เลยแวะมาหาใครบางคนก่อน มาเถอะ เธอต้องอยากเจอคุณแน่ คนตัวเล็กกระพริบตาปริบๆ ยอมเดินตามร่างสูงเข้าไปในวัดด้วยความเชื่อใจ พวกเขามากราบนมัสการหลวงตาที่ยืนอยู่ตรงกุฏิ คนตัวโตเดินเข้าไปหาท่าน พูดคุยอะไรกันนิดหน่อยก็กลับมาพร้อมธูปหนึ่งดอกและไฟแช็กในมือ ก่อนจะไปยังโบสถ์เล็กๆที่อยู่ไม่ไกล ขายาวหยุดยืนอยู่ตรงช่องไว้อัฐิด้านขวาของกำแพง ตรงรูปขาวดำของผู้หญิงหน้าตาสะสวยคนหนึ่ง ก่อนจะนั่งคุกเข่าลงตรงหน้ารูปนั้น แม่ครับ เสียงทุ้มเอ่ยออกมาเบาๆแต่เต็มไปด้วยความโหยหาทำตาเหินหันไปมองอย่างรวดเร็ว คนตัวเล็กคุกเข่าลงข้างกัน ยกมือไหว้ทำความเคารพก่อนจะช่วยตั้งแจกันดอกไม้และแก้วที่ล้มอยู่ให้เข้าที่เพื่อที่จะจุดธูปหนึ่งดอกยื่นให้ Seuatai ร่างสูงมองแล้วยิ้มบางๆให้กับการกระทำนั้นเขาไหว้แล้วปักมันลงตรงกระถางหน้ารูปเอ่ยแนะนำคนข้างกันให้มารดารู้จัก นี่ตาเหินครับแม่ เป็นคนข้างๆของผมเอง เขายิ้มแล้วหันไปหาร่างเล็กบ้าง ตานี่แม่พลับพลึงแม่แท้ๆของผม สวัสดีครับคุณแม่ คนตัวขาวยกมือไหว้อีกครั้งเขายิ้มอ่อนโยนตามประสาตนหยิบกระดาษทิชชู่ในกระเป๋าไปเช็ดฝุ่นออกจากรูปให้ คุณแม่สวยมากเลยนะครับ ท่านต้องใจดีมากแน่เลย ครับ ท่านใจดีมาก เป็นคนที่อ่อนโยนที่สุดจนผมไม่คิดว่าจะมีใครอ่อนโยนได้เท่าท่านอีกแล้ว จนมาเจอคุณ มือหนาเอื้อมไปจับมือบางมากุมไว้ยิ้มบางๆมองกลับไปยังรูปของมารดาอีกครั้ง ความสงบของวัดป่าชวนสบายใจและความอบอุ่นของตาเหินก็ทำให้เขามีความสุข ท่านเป็นผู้หญิงที่น่าสงสาร ผมเคยสัญญาไว้ว่าถ้าวันไหนเจอคนสำคัญจะพามาให้ท่านรู้จัก แล้ววันนี้ผมก็พามาแล้ว ผมดีใจที่คุณชอบท่านนะ ท่านเองก็ต้องชอบคุณแน่ๆผมมั่นใจ ตาคมที่แฝงไปด้วยความเศร้าหันมามองกันทำตาเหินใจหายอีกครั้งความกังวลทำให้เขาตัดสินใจบางอย่างได้ มือบางค่อยๆละออกจากฝ่ามือหนา ยกขึ้นพนมไหว้อัฐิของคนสำคัญที่ Seuatai รักที่สุดแล้วเอ่ยประโยคที่พันธนาการตัวเองกับดวงวิญญาณผู้ล่วงลับเพื่อช่วยบรรเทาความทุกข์ใจให้กับคนข้างๆผมชื่อตาเหินนะครับ ผม ขอเสือตัวนี้ไปดูแลนะครับคุณแม่ สัญญาว่าจะไม่ทิ้งเด็ดขาด จะไม่ไปไหนจนกว่าเขาจะไล่ ผมสัญญา ตา คนที่ถูกขออย่างไม่ทันตั้งตัวอึ้งสายลมพัดมาหอบใหญ่หลังจากประโยคนั้นจบลงเหมือนว่าดวงวิญญาณของนางพลับพลึงผู้เป็นมารดาได้รับรู้ถึงสัจจาวาจาของตาเหินแล้ว เขาหันไปยิ้มจริงใจให้กับ Seuatai วางมือลงบนบ่าแกร่งอย่างแผ่วเบา ท่านอนุญาตแล้วนะครับ คุณเป็นของผมแล้ว เขาพูดในขณะที่ Seuatai กำลังนิ่งค้างคนตัวโตกระพริบตาปริบๆเรียกสติก่อนจะค่อยๆยิ้มกว้างออกมาจากหัวใจ เอื้อมมือไปลูบแก้มใสอย่างรักใคร่เป็นที่สุด ขอบคุณจริงๆ คนดีของผม พวกเขาเดินเคียงข้างกันออกมาจากวัดหลังบอกลาคุณแม่ของ Seuatai แล้ว หน้าของคนทั้งคู่ประดับไปด้วยรอยยิ้มมีความสุข รอบตัวราวกับมีสายลุงแสนสวยพาดผ่าน ตาเหินคนขี้อายไม่กล้าสบตาแต่ก็ไม่ได้ถอยหนียามไหล่กระทบกัน หน้าหวานดูจะแดงซ่านเมื่อนึกถึงเหตุการณ์ขอลูกชายจากแม่เขาเมื่อครู่นี้ คิดคิดไปแล้วมันก็ไม่ต่างอะไรจากสู่ขอเลยสักนิด เขาทำไปได้ยังไงกัน ตากลมสวยมองพื้นดินไม่ได้รู้สึกตัวเลยว่า Seuatai หยุดเดินไปตั้งแต่ตอนไหน แขนเขาถูกมือแกร่งดึงจนเซถอยหลังไปปะทะแผงอกหนา ตาเหินกำลังจะหันไปต่อว่าแต่เพราะเสือตัวโตของเขาคำรามดังลั่นซะก่อนเลยสะดุ้งสุดตัวแทนหันไปมองตามสายตาคมกร้าวก็ได้เห็นกลุ่มชายฉกรรจ์หลายคนกำลังยืนอยู่หน้ารถบิ๊กไบค์คันสวยของเขา เป้าหมายที่พวกมันจ้องอยู่คือ Seuatai ที่กำลังทำหน้าดุดันซึ่งได้เห็นเป็นครั้งแรก พวกมึง มาทำไม น้ำเสียงเกรี้ยวกราดดุจพยัคฆ์ร้องคำรามลั่นป่าแต่กลุ่มคนเหล่านั้นไม่ได้แสดงท่าทีหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อย กลับกันพวกมันย่างสามขุมเข้ามาใกล้ด้วยท่าทีคุกคาม ร่างสูงดันคนตัวบางไปหลบด้านหลังแววตาน่ากลัวบ่งบอกว่าพร้อมจะหักแขนขาผู้ที่เข้ามาใกล้คนดีของเขา พร้อมที่จะฆ่าให้ตายแม้มันจะแตะต้องเพียงแค่นิดเดียวก็ตาม คุณท่านให้มาตามครับคุณเสือ ผู้ชายตัวใหญ่ที่นำหน้าคนอื่นๆพูดด้วยน้ำเสียงนอบน้อมต่างกับหน้าตาที่หาเรื่องกัน Seuatai แสยะยิ้มชี้หน้าคนพูดด้วยความสมเพชโทสะในกายเริ่มปะทุรุนแรงขึ้นอีกครั้งหลังจากสงบไปเพราะตาเหินเมื่อคืน ไอ้นกสองหัว กูไม่ได้โง่นะเว้ย มึงทำงานให้ใครอย่าคิดว่ากูไม่รู้ เจ้าสัวไม่ได้สนใจกูเท่ากับงานและเงินหรอก เขาไม่ส่งคนมาตามใครนอกจากที่สิง <laughs> แล้วไอ้คนที่ส่งพวกมึงมาคงไม่พ้นผู้หญิงสารเลวที่อยากได้กูจนตัวสั่น ถ้ารู้แบบนั้นก็อย่าขัดขืนครับพวกผมไม่อยากทำร้ายคุณ <laughs> Seuatai หัวเราะในลำคอเดินเข้าไปหาพวกมันสองก้าวหน้าหล่อเหลานิ่งลงพร้อมดวงตาคมที่แข็งกร้าวขึ้นจนผู้รุกรานชะงักเท้าตัวสั่น แรงกดดันมหาศาลของชายหนุ่มผู้มีศักดิ์เป็นนายน้อยของบ้านกำลังทำให้พวกตัวใหญ่แต่ใจเสาะกลืนน้ำลายฝืดๆลงคอไม่กล้าทำมากกว่าจ้องมองนิ่งๆ กูบอกพ่อหลายครั้งแล้วว่าผู้หญิงแบบมันไม่มีค่าให้ยกย่อง อยากได้ทั้งเงินทั้งผู้ชายจนแค่เดินใกล้ก็รู้สึกอยากอ้วก และทางเดียวที่มันจะได้กูไปคือกูตายแล้วเท่านั้น พวกมึงลากซากกูไปได้เลย ถ้ามีปัญญาแล้วก็นะ แต่ทำไม ถึงมากราบตีนกูก็ไม่เอาไว้ หมัดหนักๆพุ่งเข้าไปเสยปลายคางศัตรูอย่างแรงท่ามกลางความตกใจและความตื่นตระหนกของทุกคน ตาเหินเอามือปิดปากกับภาพที่เห็นรีบวิ่งไปหลบหลังต้นไม้เพราะกลัวจะเกะกะเสือใต้ คนที่เหลือพากันเข้ามาหมายจะรุมร่างสูง อาศัยจำนวนคนและแรงที่มากกว่าเข้าสู้หากแต่พวกมันคงลืมไปว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาเสือใต้รอดจากริสาได้เพราะอะไร เพราะเขาไม่ใช่คนดีที่จะสู้อย่างยุติธรรมไง มือหนาคว้าเอาไม้ท่อนใหญ่มาฟาดหัวคนด้านซ้ายสุดแรงหมุนตัวหลบไปเตะหน้าท้องไอ้บึ้มที่อยู่ด้านขวาก่อนจะใช้ก้อนหินหนักทุ่มใส่มันที่เสียการทรงตัวจนสลบเหมือด ความเร็วจากร่างกายกำยำที่ฝึกฝนมาตลอดหลายปีมีประสิทธิภาพมากกว่าพวกใหญ่แต่พุงเป็นไหนๆเครื่องทุ่นแรงจากธรรมชาติที่อยู่รอบกายถูกใช้ให้เป็นประโยชน์โดยไม่เสียเปล่า แม้แต่ดินเขาก็เอามาขว้างใส่ตาศัตรูได้ เมื่อรู้ตัวว่ากำลังจะเสียท่าให้เป้าหมายหนึ่งในลูกน้องที่ถูกส่งมาก็ควักปืนเล็งไปทางตาเหินเพื่อที่จะใช้ข่มขู่คุณชายน้อย ในระหว่างที่เสือใต้กำลังติดพันกับคนอื่นๆอยู่ ตากลมสวยที่เห็นภัยมาเยือนตนเบิกกว้างรีบวิ่งหลบไปยังต้นไม้อีกฝั่งให้คนมีอาวุธเดาะลิ้นแล้ววิ่งตาม ร่างสูงที่เตะหน้าท้องศัตรูตรงหน้าจนล้มไปเห็นเข้าพอดีเขารีบวิ่งตามสุดฝีเท้าลืมแม้กระทั่งการหายใจกระโดดถีบเข้าที่แผ่นหลังลูกน้องของริสาคนสุดท้ายก่อนที่มันจะไปถึงตัวตาเหินเพียงแค่อึดใจ อาศัยจังหวะเผลอแย่งปืนมาได้แล้วจ่อเข้าที่ขมับคนใต้ร่าง อย่ายิง ผมยอมแล้วคุณเสือผมยอม คนของริสาลนลานขอชีวิตด้วยความกลัวตาย มึงกล้ามากที่หันปืนใส่คนของกู เสือใต้ตวาดกดปลายกระบอกปืนเข้าไปที่หัวอีกฝ่ายอย่างไร้ช่องว่างจนหน้าติดไปกับพื้นดิน ผมขอโทษครับขอโทษ พวกเหี้ย ตอนทำไม่สงสารใครพอจะตายเสือกขอความเมตตา แต่ได้ โชคดีที่นี่เป็นวัด เป็นเขตปล่อยสัตว์ กูจะปล่อยมึงไป เสียงทุ้มเอ่ยอย่างใจดีที่คนนอนคว่ำได้ยินแล้วอยากร้องไห้ เสือใต้ปลดเข็มขัดของมันออกมามัดมือไขว้หลังไว้ก่อนจะดึงให้ลุกขึ้นตามแล้วลากไปยังหลังต้นไทร ออกแรงถีบคนที่ขัดขืนไม่ได้ให้ถลาเข้าไปตรงพงหญ้ารกสูงเกือบครึ่งเข่า แล้วยิ้มเหี้ยมเกรียมอย่างไร้ความปราณี กูรู้มาจากหลวงตาว่าหลังต้นไทรมีงูเหลือมตัวใหญ่ กูจะปล่อยมึง ให้มันแดก น้ำเสียงเยือกเย็นบวกกับการหันหลังเดินจากไปบ่งบอกว่าเขาไม่ได้พูดเล่น คนโชคร้ายร้องเสียงหลงพยายามดิ้นอย่างหวาดกลัวเพื่อให้หลุดออกไปจากที่นี่ หากแต่สายตาของเขากลับเหลือบไปเห็นลำตัวของสัตว์ที่ใหญ่และยาวกำลังเลื้อยอยู่ข้างๆ คนที่เก่งเฉพาะเวลามีพวกรู้ได้ถึงหายนะของชีวิตตนก็ผวาร้องเสียงดัง เพราะที่เห็นมันคืองู แต่มันไม่ได้มีตัวเดียว ไม่คุณเสือ อย่าทิ้งผมไว้ไม่ แต่เสียงโหยหวนนั้นคงไม่มีความหมายเพราะมันได้ชื่อว่าคิดทำร้ายหัวใจเสือเขาไม่ปาดคอทิ้งก็บุญเท่าไหร่แล้วขายาวก้าวออกมาดูผลงานของตัวเองร่างของคนที่ต้องการตัวเขาไปให้นายจ้างตนนอนโอดโอยสลบไร้เรี่ยวแรงต่อสู้ เขาเดินไปหาไอ้ตัวที่อวดเก่งตอนแรกซึ่งกำลังกุมท้องเพราะแรงเตะแล้วซ้ำหมัดหนักลงไปที่หน้าอกจนมันงอตัวอ้าปากค้างหายใจติดขัด หน้าคมก้มลงไปพูดด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน กลับไปบอกนางปลิงตัวเมียนั่นด้วย ว่ามันจะเชิดคอได้อีกไม่นานหรอก นรกเป็นไงเดี๋ยวได้รู้ ตาสองคู่ประสานกันคนหนึ่งสั่นกลัวอีกคนโกรธเกรี้ยวเสือใต้ตบหน้ามันเบาๆแล้วผละจากมาเพื่อหาคนรักที่ซุกตัวอยู่กับต้นไม้เหมือนลูกนกพลัดตกจากรัง ร่างเล็กสั่นระริกด้วยความหวาดกลัวต่อสิ่งที่ได้เห็นเป็นครั้งแรก เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าที่เดินเข้ามาหาก็ยิ่งหวาดหวั่น หน้าหวานหันไปมองก่อนจะยิ้มออกมาด้วยความดีใจเมื่อคนตรงนั้นคือเสือใต้ เสือ เขาวิ่งออกจากที่หลบภัยเข้าไปกอดร่างหนาก่อนจะผละออกมาลูบหน้าสำรวจตัวอีกฝ่ายอย่างเป็นห่วง คุณไม่เป็นอะไรนะ เสือใต้ส่ายหน้าเขาไม่ได้เจ็บอะไรจริงๆแต่มือขวาที่ใช้ปล่อยหมัดสุดแรงแตกจนเลือดไหล ตาเหินจับมันขึ้นมาลูบเบาๆแล้วเป่าให้อย่างอ่อนโยน เพียง ไม่เจ็บแล้วนะครับ ตาใสเงยมองพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยนหลังจากการกระทำที่เหมือนเขาเป็นเด็กนั้นทำให้คนตัวโตยิ้มกว้าง เสือใต้ใช้มือข้างที่เป็นแผลนั่นลูบแก้มบางอย่างแสนรัก โอบประคองคนตัวเล็กให้ขึ้นรถจักรยานยนต์คันสวยของตนก่อนจะขับออกจากวัดไปด้วยความเร็วที่น่ากลัวเช่นเดิม ตาเหินยังคงกอดเขาแน่นกลัวตกสั่งด้วยน้ำเสียงสั่นๆให้คนขับไปจอดที่หน้าร้านขายยาเพื่อซื้ออุปกรณ์ทำแผล เงินในกระเป๋าของยามตัวน้อยแม้จะมีไม่มากแต่เขาก็ซื้อของใช้ที่จำเป็นโดยไม่เสียดายสักนิด ยาแก้ปวดกับน้ำเปล่าถูกยื่นให้ร่างสูงในขณะที่ตนกำลังแกะห่อสำลีเพื่อล้างแผล ผมไม่เคยทำแผลเลยครับ ไม่รู้ว่าจะถูกต้องไหม เขาพูดด้วยความกังวล ไม่เป็นไร ล้างแอลกอฮอล์แล้วก็แปะพลาสเตอร์ก็พอ คนตัวบางพยักหน้า ก่อนจะตั้งอกตั้งใจทำแผลให้ Seuatai ความพยายามนั้นดูน่ารักโดยธรรมชาติจนเขาละสายตาไปไหนไม่ได้ กี่คนบนโลกกันที่จะดีทั้งกายทั้งใจเท่าตาเหิน กี่คนบนโลกที่จะไม่ได้มีอะไรเลย แต่ก็ยังงดงามจนน่าหลงไหลขนาดนี้ คุณเก่งมากนะ ที่ไม่ร้องไห้ตอนเห็นปืน เขาชมจากใจจริง ตาเหินเลิกคิ้ว เงยหน้ามองก่อนจะยิ้มให้อย่างไม่คิดอะไร ผมเป็นผู้ชายนะครับ ให้ร้องไห้เหมือนเด็กมันก็ดูไม่ดีสิ แต่ก็ตกใจมากนะ ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย กลัวไหม กลัวสิ แต่กลัวคุณเจ็บตัวมากกว่า ขอโทษนะครับ ที่ช่วยอะไรไม่ได้เลย ความรู้สึกผิดส่งผ่านจากตาคู่สวย มันกำลังทำให้ Seuatai จมลึกดำดิ่งไปในห้วงความรู้สึกยินดีในอก ยินดีที่มีคนคนนี้ข้างกัน แค่เท่าที่ไม่หายไปไหน ตาก็ช่วยให้ผมหายใจต่อได้แล้วครับ สิ้นประโยคหวาน คนตัวบางชะงักไปชั่วครู่ ก่อนจะยิ้มเขินๆออกมา แล้วก้มหน้าก้มตาทำแผลต่อให้เสร็จ ไม่มีใครพูดอะไรต่อจากนั้น ความเงียบกำลังทำหน้าที่ของมัน ทั้งเยียวยาหัวใจของ Seuatai และเติมเต็มช่องว่างที่หายไปให้สมบูรณ์ การขับรถมาราธอนเริ่มขึ้นอีกครั้งหลังจากนั้น จากกลางวันเปลี่ยนเป็นกลางคืน ถนนใหญ่ที่มีรถสัญจรไปมาตลอดเวลา เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับคนไม่เคยไปไหนนอกจากที่พักและที่ทำงานอย่างตาเหิน ระยะทางไกลหลายกิโลเมตร จนเลยออกมาจากจังหวัดเชียงใหม่แล้ว ร่างสูงก็ยังไม่หยุด ทำให้ใจหวั่นไม่น้อย เพราะไม่รู้ว่าพวกเขากำลังมุ่งหน้าไปไหน คนตัวบางถือโอกาสที่รถติดไฟแดง สะกิดแขนแข็งแรงให้หันมาสนใจกัน เรากำลังจะไปไหนครับ ทำไมไม่กลับบ้าน เขาถามด้วยความอยากรู้ เพราะนั่งรถจนเมื่อยแล้วก็ยังไม่ถึงที่หมายสักที ไปกรุงเทพ ผมมีที่ให้เราพักกันได้สบายๆแบบไม่ต้องกังวลอยู่ ฮะ ผมส่งไลน์ไปสั่งทางนั้นให้เตรียมห้องกับอาหารไว้แล้ว ถ้าขับเร็วๆคงไปถึงเช้า คนดีจะได้พักผ่อน เหนื่อยมากใช่หรือเปล่าครับ มือซ้ายเอื้อมไปจับหน้าหวานเบาๆ ก่อนที่จะละมาไว้ที่เดิม ความตกใจกระทันหันหลายครั้งในวันเดียวกัน ทำตาเหินอยากจะเป็นลมมันตรงนี้ เขาละล่ำละหลักพูดผิดผิดถูกถูกด้วยความมึนหัว เดี๋ยวสิครับ หมายความว่ายังไงที่บอกว่าเราจะไปกรุงเทพ หมายความว่าที่นั่นปลอดภัยกว่าที่นี่ตา Seuatai ยังคงยิ้มสวยมองสัญญาณจราจรเหมือนไม่ทุกข์ร้อนใดๆ แต่ ไม่มีแต่คนดี เชื่อใจเสือสิครับ เสือตัวเนี้ยเป็นทาสของคุณนะ ทาสอะไรทำตามใจตัวเองแบบนี้ ตาเหินพยายามจะเถียงแต่ก็อีกเช่นเคย เขาทำได้แค่อ้าปากพะงาบพะงาบ เพราะไฟเขียวแล้วและบิ๊กไบค์ก็พุ่งไปข้างหน้าเร็วจนแทบจะปลิวตามลม หมวกกันน็อกก็ไม่มี นี่ถ้าโดนตำรวจเรียก กระเป๋าตังค์ไอ้ตาคงบอแบ ต้องแลกแรงงานกับข้าวข้างทางแง่แง่ แค่คิดก็สลดใจจนต้องแนบหน้าไปกับหลังกว้าง เขาหลับตาลงเพราะความเพลีย รับรู้ถึงมือหนาที่เกาะกุมแขนให้รัดเอวสอบมากขึ้น รู้ได้ว่าต่อให้ไม่มีสติ เขาก็จะยังปลอดภัย การนอนหลับต่อหน้าใครสักคน นั่นหมายความว่าเราไว้ใจเขา แม้ในยามไม่รู้ตัว แต่ตาเหินคงมากกว่านั้น เขาเชื่อมั่นในตัว Seuatai ทั้งยังยอมตามมาเหมือนลูกสาวหนีออกจากบ้านไปกับผู้ชายที่ไม่มีอะไรเลย แต่ก็ยังยินดี ให้อนาคตวันพรุ่งนี้มีเราสองคน ค่ะ ก็จบแล้วนะคะกับบทที่3 part 2ของทาสเมียค่ะ เป็นยังไงบ้างสนุกกันไหมเอ่ย พลอยว่าฉากนี้เป็นฉากที่ อ่านยากพอควรเพราะว่าต้องใส่อารมณ์ลงไปแต่ก็ไม่ยากเท่าฉากแบบ ใช้อารมณ์ลึกๆของพี่เสือจริงๆ Seuatai เป็นตัวละครที่พลอยว่ามีมิติค่ะ เพราะว่าเขามีหลายมุมให้เราค้นหามาก ไม่ว่าจะมุมอ่อนโยน มุมเกรี้ยวกราดหรือว่ามุมที่แบบ เขาโมโหหรืออะไรแบบนั้น แต่ว่า พี่เสือปากร้ายนะ ถ้าใครเคยตามเรื่องนี้จะรู้ว่าพี่เสือปากร้าย แต่เขาเป็นคนที่ น่ารักมากๆเลยค่ะ อ่านแล้วก็ฟินเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Novel Voice Channel เพื่อที่พลอยจะได้ทำคลิปออกมาให้ท่านฟังกันอีกเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ใครที่อยากอ่าน Seuatai แบบเป็นตัวอักษร พลอยมีลิงก์เด็กดีให้ทดลองอ่านอยู่ข้างล่างนะคะ สามารถไปกดอ่านกันได้ แล้วก็ถ้าอยากจะอุดหนุนเป็นกำลังใจให้นักเขียนก็ซื้อ e-book ได้ค่ะ ลิงก์ e-book ก็อยู่ด้านล่างเช่นกัน สามารถกดแล้วก็ไปช้อปปิ้งกันได้เลย ราคา Seuatai ก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายด้วย ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วล่ะ ดึกแล้วเนาะ ขอให้ฝันดีทุกคนเลย บ๊ายบายค่ะ